เราจะใช้ ecmo ในกรณีที่หัวใจทำงานล้มเหลว อย่างเช่น กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน หรือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ที่ไม่สามารถพยุงความดันโลหิตด้วยยากระตุ้นหัวใจได้ หรือในกรณีที่ปอดทำงานล้มเหลว เช่น ปอดอักเสบติดเชื้อรุนแรง ที่ไม่สามารถ support ด้วยเครื่องช่วยหายใจได้ครับ ปัจจุบันยังมีการนำ ecmo ไปใช้สำหรับการผ่าตัดหรือหัตถการที่มีความเสี่ยงสูง อย่างเช่น เส้นเลือดหัวใจตีบรุนแรง ซึ่งโดยปกติแล้วผู้ป่วยกลุ่มนี้จะต้องได้รับการรักษาโดยการบายพาสเส้นเลือดหัวใจ แต่สำหรับผู้ป่วยสูงอายุที่มีโรคประจำตัวหลายอย่าง ภาวะแทรกซ้อนของการผ่าตัดก็จะสูงมาก การใช้ ecmo เพื่อพยุงหัวใจจะทำให้เราสามารถเลือกการรักษาโดยการทำบอลลูนและ stent ได้ ผู้ป่วยก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้หากจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงกว่า หากผู้ป่วยอาการหนักก็จะมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตระหว่างการเคลื่อนย้าย ดังนั้นการใส่ ecmo เพื่อพยุงปอดและหัวใจระหว่างการเคลื่อนย้าย ก็จะทำให้ผู้ป่วยไปถึงโรงพยาบาลปลายทางได้อย่างปลอดภัย ตั้งแต่มีการใช้ ecmo ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ยังไม่พบว่ามีการเสียชีวิตระหว่างการเคลื่อนย้ายเลย